จีบ ยังยิงยังปากกระเป๋ายิงฉุบ ยังยิงยังปากกระเป๋ายิงฉุบ
ไอ้
เอ้ยมันมาจากไหนน่ะ
มันมาจากนางฟ้าแน่เลย
งั้นเรามาแกะกันเลยไหม
แกะเลยแกะเลย โอ้
อันนี้เป็น
ทุกคนสนุกมาก
เขาเรียกว่าอะไร ขนมจีบซาลาเปาอันนี้ก็คือซาลา
ไม่อยู่เพิ่งทุกคน
ไอเป็นซาลาเปายักษ์ค่ะทุกคน
อันนี้ถั่วเหรอคะ ทุกคนมันมีถั่ว
ขนมจีบ
ไม่รู้ ทุกคนดู
อันนั้นขนมจีบ เวลาบีบมันนุ่ม มันจะถ้วยเล็กเพราะว่าซาลาเปาอันเดียวค่ะแต่มันยักษ์มาก เดี๋ยวเราจะนึ่งซาลาเปาก่อนนะคะ
เออ เป็นสีเขียวสี อย่างเลย
มันจะเสียงเหมือนอะไรไม่รู้ค่ะ
เสียงมันเอะ
<laughs> นี่นะคะมันจะลูกใสๆ นี่นะคะ <laughs> นี่ อันนี้น่ารักมากมันเหมือนอันนี้เลย มันเหมือนกระติก เอาไว้ใส่ข้าว มันแปลกๆแต่มันมันมือนุ่มมากนะคะเวลา
ทุกคน
บีบ
ลูกนี้มันบีบง่ายมาก เวลาบีบก็ไม่เจ็บมือไม่เจ็บมือทุกอย่างเลยค่ะ ไปขายซาลาเปาค่ะ ซาลาเปาลูกใหญ่ๆเลยมีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ
ขนมจีบหลายสีเลย20 บาทจ้ะสตรอเบอรี่20 บาทค่ะ ฉันขอลูกใหญ่นะคะกี่บาทคะ
80ค่ะเอ้ย วันนี้ ป้าจะขายฟรีจ้า ไม่ต้องจ่ายเงินเลยจ้า อร่อยด้วยนะจ้า
อร่อย
ทำมาตั้งไว้แบบนี้นะจ๊ะ อันนี้ ซาลาเปาไส้ครีมจ้า น่ากินมาก
ขอบคุณจ้า
<laughs>
Help me!
นี่มันบีบแล้วก็เห็น
ก่อนนะคะ นึ่งก่อนนะนึ่งก่อน นึ่งไม่ได้มันติด
ไอ้ไส้ใบเตยมีเสียนะคะ
ขนมจีบซาลาเปาไหมจ้าไส้อร่อยอร่อยจ้า
ร้านป้าปิดแล้วนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวจะมาเปิดพรุ่งนี้จ้า วันต่อมา มาเปิดแล้วจ้า
ทำไมเปิดเร็วจังคะ
อันนี้คือ ซาลาเปานะจ๊ะ
ปิดฝา
I believe I can fly.
กระเด็น <laughs> ซาลาเปากระเด็นซาลาเปา กระเด็นนะทุกคน ซาลาเปากระเด็น
ซาลาเปาเน่า เมื่อวานเจ้าไข่เน่าให้นะจ๊ะ เน่าจริงๆด้วยแต่ไม่เป็นไรกินไปเถอะ
ชื่อร้านอะไรนะ
ที่ร้านป้าแตนจ้า
ของเราชื่อร้านลุงโทนี่นะจ๊ะ
คนนี้ชื่อว่า ป้าแตนจังค่ะ
เอ้ยไม่ใช่จ้ะอันนี้ ป้าชินจังจ้ะ ป้าชินจัง นี่
ขออะไรหน่อย
อันนี้อันเล็ก ดูนะจ๊ะ มันแตกต่างกันมากจ้ะ นี่นะจ๊ะ
ซาลาเปาหลายลูกเลยจ้า ซาลาเปาเด้งดึงจ้าของเล่นจ้า
มันไม่ติดมือนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาได้
โอ้
โอ้ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะจ๊ะ ไปลูกเยอะ
ชมพูเอา
ร้านป้าแตนจ้าปิดที่ให้นะจ๊ะ ไม่ใส่แล้วจ้า
ขอดูหน่อยนะจ๊ะ
จ้า
นะจ๊ะ
จ้า
เอาถ้วยเล็กไปจ้า
จ้
นี่นะจ๊ะ
จ้า
พี่หมาปิดได้ด้วย
อาริกาโตะ วันนี้ร้านป้าแตนปิดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าร้านใหม่เลยนะจ๊ะ
มาดูกันคลิปหน้าเรามีอะไรมากด subscribe ด้วยนะ แล้วให้กำลังใจคนละ1ไลค์นะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย